สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง One One Do Series วันนี้ไอจะมาสปอยตอนจบของเรื่องเวลา 25 นาฬิกาณอาคาซากะให้ฟังกันแล้วนะ มาลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่าฮายามะจะใจอ่อนยอมตอบตกลงมีอะไรกับชิราซากิไหม และสุดท้ายทั้งคู่จะตกลงปรงใจคบกันเป็นคนรักได้หรือเปล่า ต้องไปตามลุ้นกันต่อได้ในเรื่องเลยนะจ๊ะ แต่ก่อนจะไปฟังสปอยกันก็เช่นเคย อย่าลืมแวะกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ เจอความเดิมในตอนที่แล้วชิราซากิที่เมาหนักจนต้องให้ฮายามะแบกกลับมาส่งถึงที่ห้องฮายามะก็ดูแลชิราซากิเป็นอย่างดีพอเห็นว่าชิราซากิเริ่มส่างเมาแล้วเขาเลยจะขอตัวกลับบ้านแต่จู่ๆชิราซากิกลับรั้งตัวเขาเอาไว้แถมยังพูดชวนให้เขานอนค้างที่นี่อีกด้วยทำเอาฮายามะสับสนไปหมดไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ดีฮายามะคิดทบทวนอยู่สักพักเขาคิดว่าถ้าตอบตกลงคงได้เผลอใจเหมือนเมื่อก่อนแน่ๆเลยหาทางหลีกเลี่ยงบอกว่าชิราซากิคงเมาแล้วเลยพูดจาไปเรื่อยสินะเขากลัวว่าตัวเองจะใจอ่อนเลยรีบเดินออกจากห้องไปให้เร็วที่สุดแต่ก็ถูกชิราซากิกอดรั้งตัวเอาไว้อีกรอบพร้อมบอกว่าขอแค่ครั้งเดียวช่วยทำกับผมเถอะนะครับทำดีมากเลยจ้ะลูกฮายามะไม่อยากเอาความรู้สึกมาปะปนกับงานอีกแล้วเขาเลยอยากถามชิราซากิให้แน่ใจว่าที่พูดเมื่อกี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่แต่ชิราซากิก็ยังคงปากแข็งอยู่เหมือนเดิมเพราะเขาดันต่อไปว่าที่ทำเพราะอยากเข้าถึงบทบาทและไหนๆฮายามะก็เคยเอ่ยปากว่าจะช่วยแล้วเขาเลยอยากทำฉากนี้ออกมาให้ดีที่สุดไม่อยากทำพลาดเวลาถ่ายทำจริงอีกฮ่าหัวจะปวดเข้าใจกันกี่โมงบอกหน่อยฮายามะได้ยินคำตอบก็น่าชายิ่งกว่าถูกลากไปกระทืบกลางสี่แยกเขาอุตส่าห์คิดเข้าข้างตัวเองว่าชิราซากิคงมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาบ้างแต่ที่ไหนได้อยากทำเพราะว่างานล้วนๆสินะและยังไม่ทันจะได้ตั้งสติเขาก็ถูกชิราซากิจับลากไปขึ้นคร่อมบนเตียงโดยที่ไม่ทันตั้งตัวชิราซากิลุกใส่ฮายามะอย่างเต็มเหนียวแต่ฮายามะกลับนอนนิ่งอย่างกับท่อนไม้ทำเอาชิราซากิเสียเซลล์สุดๆหมดอารมณ์ที่จะทำต่อทันทีแต่ใครจะไปคิดเหรอว่าท่อนไม้นี้ก็มีหัวใจนะเพราะพอถูกคนที่ชอบมาอ่อยใส่แบบนี้ฮายามะก็ควบคุมอารมณ์โหยหาเอาไว้ไม่ไหวอีกต่อไปทั้งคู่ค่อยๆโถมเข้าหากันอย่างบ้าคลั่งจนเกือบจะถอดเสื้อผ้ากันหมดอยู่แล้วแต่พอมาถึงคิวที่ถอดกางเกงขึ้นมาฮายามะกลับตั้งสติได้ซะงั้นเฮ้ออย่างเซ็งฮายามะรีบแยกตัวออกจากชิราซากิอย่างรวดเร็วพร้อมกับเอ่ยปากขอโทษที่เขาไม่อาจทำต่อไปได้ชิราซากิที่ถูกปฏิเสธอีกครั้งคราวนี้เขาตาสว่างรีบลุกขึ้นมาขอโทษฮายามะทันทีแถมยังบอกไปอีกว่าแค่นี้ก็พอให้เขาจับความรู้สึกฉากเลิฟซีนได้แล้วล่ะตบปากลูกชายไปหนึ่งทีสิฮายามะที่ได้ยินชิราซากิตอกย้ำเรื่องงานอีกครั้งมันทำให้เขาตระหนักได้ในทันทีว่าคิดถูกจริงๆที่หยุดเอาไว้แค่นี้เขาเดินกลับบ้านไปด้วยจิตใจที่แตกสลายเพราะต่อให้อยากทำมากขนาดไหนแต่ถ้าต้องทำเพราะงานเขาก็รู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆเขาตัดสินใจแล้วว่าจบกันแค่นี้ด้วยความทรงจำที่งดงามดีกว่าต้องถลำลึกไปมากกว่านี้แล้วยิ่งสูญเสียกันไปใหญ่ ฮ่าหัวจะปวดกับคู่นี้จะเข้าใจกันชาติไหนวะเนี่ยทางด้านชิราซากิก็เศร้าใจไม่ต่างกันพอคิดว่าที่ฮายามะปฏิเสธเป็นเพราะว่ามีคนที่ชอบอยู่แล้วและไม่อยากนอนกับเขาสินะแต่ถึงจะเศร้าใจกันมากแค่ไหนสุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องมาเข้าฉากเลิฟซีนด้วยกันอยู่ดีทั้งสองคนต่างเตรียมตัวเข้าฉากเลิฟซีนกันอย่างเต็มที่พอถึงเวลาถ่ายทำจริงๆฮายามะกับชิราซากิก็สามารถดึงอารมณ์ของคู่รักที่โหยหากันและกันได้เป็นอย่างดีจนไม่รู้เลยว่าอารมณ์ที่ถ่ายทอดออกมานั้นเป็นแค่การแสดงหรือว่ามีความรู้สึกจริงมาปะปนอยู่กันแน่พอถ่ายทำฉากเลิฟซีนจบทั้งคู่ก็ต่างแยกย้ายกันไปคนละทางฮายามะได้แต่มองชิราซากิอยู่ห่างไม่กล้าเข้าไปวุ่นวายด้วยเพราะกลัวว่าตัวเองจะเอาความรู้สึกลงไปเล่นเหมือนเมื่อก่อนอีกครั้งส่วนชิราซากิก็แยกตัวไปคุยกับผู้จัดการแถมได้รับคำชื่นชมมาอย่างมากมายมันทำให้เขามีกำลังใจในการเป็นนักแสดงจริงๆเพราะอย่างน้อยก็มีผู้จัดการคนนี้ที่มองเห็นความพยายามของเขามาโดยตลอดเช่นเดียวกับทางฮายามะที่ได้รับคำชมจากผู้จัดการเหมือนกันแต่เขาไม่มีท่าทีว่าจะดีใจเลยสักนิดผู้จัดการสังเกตเห็นเลยเตือนไปด้วยความหวังดีว่าอย่าทำอะไรที่ต้องมาเสียใจภายหลังล่ะเพราะเธออยากให้ฮายามะลองพยายามทำให้มันถึงที่สุดก่อนที่จะยอมแพ้ฮายามะได้ฟังคำแนะนำมาจากผู้จัดการก็อึ้งจนพูดอะไรไม่ออกได้แต่เก็บเอามาคิดหนักอยู่คนเดียวว่าต่อจากนี้ไปเขาจะทำยังไงต่อไปดีทางฝั่งชิราซากิกำลังคิดหนักเช่นเดียวกันเพราะพออ่านบทฉากสุดท้ายที่ต้องกล่าวอำลากับพระเอกมันทำให้เขารู้สึกอินกับบทมากจริงๆพอพรุ่งนี้ตัวเขาก็ต้องจากลากับฮายามะเหมือนกันเขาคิดถึงฮายามะมากๆเลยลุกขึ้นมาทำอาหารแบบเดียวกับที่ฮายามะเคยทำให้เขากินพอๆกันกับฮายามะพอแค่ชงกาแฟก็ทำให้เขาเห็นภาพชิราซากิเต็มไปหมดจนเขาอดไม่ได้ที่จะลองเติมน้ำตาลลงไปแบบเดียวกับที่ชิราซากิชอบดื่มทั้งๆที่ตัวเองนั้นไม่ชอบดื่มกาแฟหวานๆเลยสักนิดเดียวแต่ละคนอาการหนักไม่ไหวแล้วก็ถึงการถ่ายทำฉากสุดท้ายทุกอย่างต่างราบรื่นไปได้ด้วยดีผู้กำกับสั่งปิดกองถ่ายอย่างพึงพอใจพร้อมกับเรียกรวมตัวทีมงานและนักแสดงทุกคนเพื่อมากล่าวอำลาก่อนปิดกองในวันนี้ผู้กำกับและทีมงานต่างพอใจกับการแสดงของฮายามะกับชิราซากิมากๆเพราะผลตอบรับหลังละครออนแอร์นั้นยอดเยี่ยมมากๆเลยทำให้ทุกคนชื่นชมฝีมือการแสดงของทั้งคู่เลยจริงๆและสุดท้ายฮายามะกับชิราซากิก็กล่าวอำลาตัวละครนี้ไปพร้อมๆกันก่อนที่พวกเขาจะมากล่าวอำลาในชีวิตจริงกันแบบนี้ด้วยพอละครจบแล้วชิราซากิก็ไม่จำเป็นจะต้องมาหาฮายามะอีกเขาเลยรีบมาเก็บข้าวของออกจากบ้านฮายามะทันทีทั้งคู่ต่างอาลัยอาวรณ์กันมากแต่ด้วยความไม่เข้าใจบวกกับความปากแข็งของทั้งคู่ทำให้พวกเขาต้องแยกจากกันไปแบบนี้ชิราซากิอยากรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดก่อนที่เขาจะเผลอร้องไห้ออกมาแต่จู่ๆฮายามะกลับมารั้งตัวชิราซากิเอาไว้ไม่ให้กลับบ้านแล้วทีนี้ชิราซากิเขาจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยและชิราซากิยังไม่ทันได้ตั้งสติฮายามะก็ลากตัวชิราซากิให้กลับเข้ามาในบ้านพร้อมทั้งรีบดึงตัวชิราซากิมากอดเอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อยจนชิราซากิทนไม่ไหวเลยออกปากบอกไปว่าไม่ต้องทำแบบนี้แล้วก็ได้เพราะละครถ่ายทำจบไปนานแล้วไม่มีความจำเป็นที่ต้องทำแบบนี้อีกแต่ถึงจะพูดยังไงฮายามะก็ไม่ยอมปล่อยชิราซากิออกจากอ้อมกอดสักทีชิราซากิเลยกั้นความรู้สึกเอาไว้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้วถึงกับมุดหน้าร้องไห้บอกว่าทำไมต้องทำแบบนี้กับเขาด้วยทั้งๆที่เขานั้นอุตส่าห์ตัดใจยอมห่างกับฮายามะไปแล้วแท้ๆแต่ฮายามะยังคงยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็ไม่ยอมให้ชิราซากิกลับบ้านเขาค่อยๆจับมือชิราซากิขึ้นมาอย่าง ช้าๆก่อนที่จะจุ๊บที่มืออย่างอ่อนโยนทำเอาชิราซากิใจอ่อนยั่วไปหมดเขาทนเก็บความรู้สึกโหยหาเอาไว้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้วเลยดึงตัวฮายามะเข้ามาจูบอย่างดูดดื่มจากนั้นก็รีบดึงตัวกันไปที่ห้องนอนอย่างร้อนรนพอมาถึงที่ห้องนอนแล้วทั้งคู่ต่างเริ่มกระหน่ำจูบกันไปมาและค่อยๆถอดเสื้อผ้าออกทีละชิ้นจากนั้นฮายามะก็บุกจู่โจมชิราซากิอย่างดุเดือดและในระหว่างที่ฮายามะกำลังค่อยๆเล้าโลมอยู่นั้นชิราซากิก็เคลิ้มจนทนไม่ไหวเผลอสารภาพรักกับฮายามะจนได้ฮายามะที่ถูกคนที่ชอบมาสารภาพรักบนเตียงแบบนี้มันก็ยิ่งไปกระตุ้นต่อมความต้องการของเขาให้เพิ่มทวีคูณมากขึ้นจนห้องนอนนี้แทบลุกเป็นไฟได้อยู่แล้วทั้งคู่ค่อยๆบรรเลงเพลงรักกันอย่างช้าๆให้สมกับที่พวกเขาต่างโหยหากันและกันมานานจากนั้นก็ค่อยๆเร่งเร้าจังหวะให้เร็วขึ้นจนต่างคนต่างสุขสมอารมณ์หมายซึ่งหลังจากผ่านภารกิจอันเร่าร้อนกันมาชิราซากิก็อ้อนฮายามะหนักมากทำเอาฮายามะอดใจไม่ไหวต้องเข้าไปจูบสุดที่รักอีกสักหนึ่งรอบจากนั้นฮายามะก็โอบเจ้าตัวเล็กของเขาเอาไว้แนบอกอย่างนั้นแทบทั้งคืนแต่พอเช้าขึ้นมาชิราซากิกลับแอบเก็บข้าวของออกจากบ้านฮายามะไปอย่างเงียบๆแล้วค่อยๆเดินกลับบ้านตัวเองไปอย่างเศร้าสร้อยแถมยังโชคร้ายเผลอทำพวงกุญแจคู่รักหลุดหายไปอีกชิราซากิได้แต่ทำใจเขาคิดว่าเป็นโชคชะตาที่อยากให้เขาลืมฮายามะไปแน่ๆเขาเลยเดินกลับบ้านต่อด้วยความท้อแท้พร้อมกับตัดพ้อไปว่าที่ฮายามะยอมนอนด้วยหนึ่งคืนนั้นเป็นเพราะว่าเขาเคยขอร้องเอาไว้เมื่อคราวก่อนแน่ๆโอ้ยยังไม่หายบื้ออีกละหนูแต่คราวนี้ฮายามะไม่ปล่อยให้เข้าใจผิดนานพอเขาวิ่งสับตีนแตกตามคุณแฟนมาทันทีพร้อมกับรีบพุ่งตัวเข้าไปกอดชิราซากิเอาไว้แน่นจนชิราซากิงงไปหมดว่าฮายามะมาหาเขาทำไมยังไม่หายบื้ออีกฮายามะก็ตอบไปตรงๆว่าอุตส่าห์ได้นอนกับคนที่ชอบแล้วแต่พอตื่นขึ้นมาคนคนนั้นกลับหายไปอย่างเงียบๆเขาก็ต้องรู้สึกแย่สิหรือว่าแม้แต่สิทธิ์ไล่ตามเขาก็ทำไม่ได้เลยเหรอเขาเผลอทำอะไรผิดไปหรือเปล่าโธ่ทนหน่อยนะนุ่มมีแฟนบื้อก็เงี้ยล่ะชิราซากิก็งอนบอกว่าคุณมีเขาอยู่แล้วนี่คนที่คุณไม่เคยลืมน่ะอีกอย่างเขาก็ไม่ยอมนอนกับคนที่ไม่ชอบหรอกนะชิราซากิได้แต่พูดเองเออเองทั้งหมดพอตั้งสติทบทวนดีๆเขาก็รู้สึกเอะใจว่าเมื่อกี้เหมือนได้ยินฮายามาพูดว่านอนกับคนที่ชอบมันหมายความว่าแบบที่เขาคิดใช่ไหมนะเออใช่หายบื้อสักทีเถอะกราบละฮายามะเห็นท่าทางเงื้องาของชิราซากิก็เผลอหลุดยิ้มออกมาพร้อมกับยืนยันกับชิราซากิไปอีกครั้งว่าคนที่เขาไม่เคยลืมมาตลอดมันก็คือชิราซากิคุงคนเดียวนี่ล่ะเออบอกสักทีหัวจะปวดชิราซากิได้ยินก็อึ้งไปเลยทั้งดีใจและสับสนพอคิดไม่ถึงว่าเขาก็จะเป็นคนในใจของฮายามะเหมือนกันแต่ฮายามะยังไม่หายข้องใจเลยถามชิราซากิไปว่าที่หนีออกมาแบบนี้เป็นเพราะเข้าใจผิดเรื่องนี้ด้วยใช่ไหม ชิราซากิก็ยอมรับอย่างอายๆว่าเขาหนีเพราะเข้าใจผิดเรื่องคนที่ชอบจริงๆฮายามะยิ้มออกมาอย่างโล่งใจที่เรื่องราวทุกอย่างไม่ได้แย่อย่างที่เขาคิดพอปัญหาทุกอย่างคลี่คลายแล้วฮายามะถึงกระแทบหมดแรงจนต้องนั่งลงเพื่อตั้งสติเพราะตอนแรกเขาคิดว่าเมื่อคืนนั้นตัวเองเผลอทำให้ชิราซากิรู้สึกแย่จะต้องหนีออกมาหรือเปล่าแต่พอรู้ว่ามันไม่ใช่เขาก็รู้สึกดีมากเลยจริงๆหลังจากทั้งคู่ได้เคลียร์ความเข้าใจผิดกันแล้วคราวนี้ต่างคนก็ต่างอ้อนกันไปมาสุดๆโดยเฉพาะชิราซากิเขาทำตัวน่ารักมากๆจนฮายามะทนไม่ไหวต้องเข้าไปจุ๊บๆคุณแฟนไม่หยุดทำเสมือนกับว่าโลกนี้มีเพียงแค่เราสองคนเท่านั้นส่วนทางด้านยามาเสะสุดแซ่บนั้นหลังจากถ่ายทำละครจบแล้วเขาวางแผนเอาไว้ว่าจะถ่าย vlog เบื้องหลังละครให้เป็นโบนัสกับแฟนๆโดยคลิปแรกนี้จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการสัมภาษณ์นักแสดงสุดฮอตอย่างฮายามะแต่พอเปิดประตูเข้าไปก็เกือบเจอช็อตเด็ดพอฮายามะดูเหมือนว่ากำลังจู๋จีกับชิราซากิอยู่พอดีอุ๊ยตาวิเศษเห็นนะยามาเสะรีบจับผิดชิราซากิทันทีว่ามาอยู่ในห้องพักของฮายามะได้ยังไงชิราซากิก็เลิ่กลั่กขั้นสุดไม่รู้ว่าจะแถยังไงต่อไปดีฮายามะรีบออกโรงปกป้องบอกว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนเรียกชิราซากิให้มาหาเองยามาเสะเริ่มได้กลิ่นแปลกๆจากสองคนนี้เขาเลยอยากจะเช็คให้แน่ใจซะหน่อยโดยการเข้าไปถามฮายามะตรงๆว่าขอนอนด้วยจะได้ไหมเพราะเวลาที่เขาเห็นนักแสดงเก่งๆมันทำให้เขาอยากจะนอนด้วยสักครั้งซากุมะที่เป็นตากล้องให้ยามาเสะก็ทนไม่ไหวขอจบการถ่าย vlog แต่เพียงเท่านี้พอคลิปโบนัสบ้าบออะไรมาพูดเรื่องขึ้นเตียงกันแบบนี้ได้ฟ้าเอ๊ะหึงหรือเปล่าจ๊ะพอถูกซากุมะดุยามาเสะก็รีบขอโทษทันทีพอบ้านใจกล้าละหนึ่งแต่คนที่ยังโกรธไม่หายก็คือชิราซากิเนี่ยล่ะเขามองจิกยามาเสะจนแทบจะกินหัวเข้าไปได้อยู่แล้วพร้อมกัดฟันถามไปว่าอยากทำกับฮายามะมากขนาดนั้นเลยเหรอครับยามาเสะก็กวนไม่เลิกบอกว่าใช่เขาอยากทำมากๆเลยล่ะแต่ก็ถูกฮายามะปฏิเสธไปอย่างไร้เยื่อใยอยู่ดียามาเสะที่ก็เซ็งเลยแกล้งบอกไปว่างั้นเปลี่ยนเป็นชิราซากิคุงก็ได้เอ้าฮายามะได้ยินก็ตาเขียวปัดทันทีเพราะยามาเสะรีบบังอาจมายุ่งกับสุดที่รักของเขาได้ยังไงแต่คนที่มาจบวังวนอันงงงวยนี้ได้ก็คือซาคุมะนั่นเองพอเขาอ่อยเหยื่อไปว่าทำไมยามาเสะไม่ขอทำแบบนั้นกับเขาบ้างล่ะเอาละเว้ยเรือผีเริ่มแล่นละหลังจากที่ทั้ง4คนคุยกันเสร็จแล้วทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้านกันไปเป็นคู่ๆโดยยามาเสะกลับบ้านพร้อมกับซาคุมะส่วนชิราซากิก็กลับบ้านพร้อมคุณแฟนอย่างฮายามะนั่นเองและแล้วก็มาถึงวันที่ละคร on air ตอนจบซึ่งเนื้อหาในละครนั้นก็จบลงอย่าง happy ending เช่นเดียวกันกับชีวิตของฮายามะกับชิราซากิที่ตอนนี้ลงตัว happy กันสุดๆแต่พอมาดูละครตอนจบด้วยกันวันนี้ชิราซากิกลับรู้สึกใจหายยังไงก็ไม่รู้ไม่เหมือนกับฮายามะที่เขาดูเหมือนไม่สนใจเลยสักนิดทำเอาชิราซากิรู้สึกน้อยใจฮายามะรู้ว่าแฟนต้องงอนแน่ๆเลยรีบเข้าไปกอดทันทีพร้อมบอกว่ารู้สึกขอบคุณชิราซากิมากๆที่ทำให้เขาได้ทำในสิ่งที่ชอบจนกลายมาเป็นนักแสดงจนถึงทุกวันนี้เขารู้สึกขอบคุณมากเลยจริงๆชิราซากิได้ยินก็ซึ้งใจมากเพราะเขาเองก็อยากเป็นนักแสดงเก่งๆเพราะฮายามะเหมือนกันฮายามะทนความน่ารักของแฟนไม่ไหวเลยพุ่งตัวเข้าไปจับชิราซากิกินทันที พอตื่นเช้าขึ้นมาก็รีบมาชงกาแฟให้กับสุดที่รักพร้อมกับใส่น้ำตาลตามสูตรที่คุณแฟนชอบเป๊ะๆส่วนคุณแฟนนั้นก็เพิ่งงัวเงียตื่นขึ้นมาเพราะเมื่อคืนถูกจัดหนักเลยค่อนข้างเหนื่อยสักนิดนึงแต่พอได้ดื่มกาแฟฝีมือของฮายามะแล้วก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าทันทีส่วนฮายามะเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่ามีของบางอย่างจะให้ชิราซากิดูเขารีบวิ่งขึ้นไปหยิบบางอย่างออกมาและสิ่งนั้นก็คือพวงกุญแจคู่รักที่ชิราซากิเผลอทำหล่นเอาไว้ในคืนนั้นนั่นเองฮายามะรีบโยนกลับออกไปให้ชิราซากิคราวนี้ไม่ได้มีเพียงแค่พวงกุญแจเท่านั้นเพราะเขาแถมมากับกุญแจบ้านของตัวเองด้วยเพราะไม่ว่าเมื่อไหร่ที่นี่ก็พร้อม welcome ชิราซากิได้ทุกเมื่อตามที่ใจต้องการชิราซากิดีใจสุดๆรีบวิ่งเข้าไปกอดฮายามะทันทีทำเอาคนคลั่งรักแฟนอย่างฮายามะทนไม่ไหวถามว่ามื้อเช้ายังจะกินอยู่ไหมชิราซากิก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะตอนนี้ข้าวเช้าหนังไม่จำเป็นแล้วเพราะทั้งคู่นั้นดูหิวอย่างอื่นกันมากกว่าถึงก็รีบจูงมือกลับขึ้นไปที่ห้องนอนอย่างรวดเร็วโดยที่ทั้งคู่ไม่ทันได้รู้ตัวเลยว่าผู้จัดการของชิราซากินั้นส่งข้อความมาบอกว่าละครฝันเที่ยงวันที่ฮายามะกับชิราซากิเพิ่งเล่นจบไปนั้นได้รับการยืนยันแล้วว่าให้ทำภาคต่อได้แล้วนะจ๊ะ Oops หรือว่านี่จะเป็นการ spoil จากผู้กำกับเอาล่ะไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะมีภาคต่ออย่างที่ทิ้งท้ายกันเอาไว้หรือไม่แต่ไม่ว่ายังไงตอนนี้ความรักของฮายามะกับชิราซากิก็จบลงแบบ happy ending และก็ดีกระดาอย่างที่เห็นกันเนี่ยแหละจ้า จบกันไปแล้วจ้ากับเรื่องเวลา 25 นาฬิกานะอาคาซากะหวังว่าเพื่อนทุกคนจะสนุกกับการฟัง spoil กันนะใครที่อยากฟังแบบยาวๆรวดเดียวจบช่วยอดใจรอกันสักนิดนึงนะคะไอสัญญาว่าจะทยอยลงคลิปแบบรวมตอนมาให้ฟังกันเรื่อยๆอย่างแน่นอนส่วนสำหรับวันนี้นั้นไอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอขอบคุณทุกไลค์และทุกคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจมาให้ไอเสมอนะรักเพื่อนๆเหมือนเดิมจ้าบ๊ายบาย